สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องพี่สอชอมีเรื่องเล่า EP 34 ครับผม วันนี้พี่สอชอมีเรื่องเล่า ขอนำเสนอท่านผู้ชมในชื่อเรื่อง หลวงปู่ศุขปราบเสือสมิง เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ หลวงปู่ศุขเกสโลวัดปากคลองมะขามเฒ่า ยอดพระเถราจารย์ ผู้ทรงอภิญญาแห่งเมืองชัยนาทย้อนอดีตไปเมื่อครั้งหลวงปู่ศุขยังครองธาตุขันธ์หรือเมื่อสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ คนสมัยก่อนที่เคยไปวัดปากคลองมะขามเฒ่า และขอวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุข ก็มักจะนำวัตถุมงคลนั้น มาคล้องคลอให้แก่ลูกหลาน เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจและให้เด็กเนี่ยเป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย ที่สำคัญคือวัตถุมงคลของท่านขึ้นชื่อมากเรื่องการป้องกันเขี้ยวงาต่างๆ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็เป็นพวกหมานะครับหมาตามบ้าน คนสมัยก่อนนะมักจะเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านกันพวกหัวขโมยนะครับ ก็เลยชาวบ้านก็เลยกลัวว่าเด็กๆอาจจะโดนหมาตามบ้านเนี่ยกัดเขาได้ แต่เมื่อนำวัตถุมงคลของหลวงปู่ไปคล้องคอ ก็เบาใจไปได้ครับในเรื่องโดนหมากัด ต่อไปนี้เป็นตำนานอีกหน้าหนึ่งของมหาอภิญญาอิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่ศุขในเรื่องการปราบเสือสมิง กล่าวคือครั้งหนึ่งหลวงปู่ศุขเกสโลได้ออกธุดงค์ไปในป่าลึก อันเป็นถิ่นฐานของชาวบ้านกะเหรี่ยงหมู่บ้านหนึ่ง ท่านได้รับฟังความเดือดร้อนของชาวบ้าน อันเนื่องมาจากการรบกวนของสัตว์ร้ายที่ชาวบ้านเรียกว่าเสือสมิง เสือสมิงคือเสือลายพาดกลอนขนาดใหญ่ มีนิสัยดุร้าย อาหารโปรดปรานของมันนอกจากสัตว์ทั่วไปแล้ว เนื้อมนุษย์ถือว่าเป็นสุดยอดอาหารอันโอชะของมัน ที่ไหนมีเสือสมิง ที่นั่นจะมีการตายไม่เว้นแต่ละวัน มันจะออกล่าเหยื่อเวลากลางคืน เป็นส่วนใหญ่ ใครก็ตามที่ตกเป็นเหยื่อของมันแล้ว วิญญาณจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด จะต้องสิงอยู่ที่ตัวเสือนั้น กลายเป็นเสือผีสิง ที่สำคัญ เจ้าเสือสมิงเนี่ยมันสามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้ ตามใจปรารถนา เราจึงไม่รู้เลยว่าคนที่เราคุยอยู่นั้น เป็นเสือสมิงหรือไม่ กว่าจะรู้ตัวก็ต้องตกเป็นเหยื่อเขี้ยวนรกของมันไปซะแล้ว หลังจากได้ฟังเรื่องราวของชาวบ้าน หลวงปู่ก็ตกลงใจที่จะช่วยชาวบ้านปราบเสือสมิงตัวนี้ซะ คืนแรกที่ปักกลดณหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยง หลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้ว ท่านก็ได้กำหนดจิตบำเพ็ญภาวนาตามกิจวัตรที่ทำอยู่ตามปกติ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีเสียงหนึ่งดังมาไม่ไกลจากกลดที่ท่านทำสมาธิอยู่มากนัก แต่หลวงปู่ท่านก็รู้ด้วยญาณสมาธิว่าเสียงนั้นไม่ใช่คน ท่านจึงยังคงหลับตาภาวนาต่อไป ข้างฝ่ายพระอีกรูปที่ปรากฏอยู่ใกล้ๆก็ได้ยินเสียงนั้นเหมือนกัน หลวงปู่ครับหลวงปู่ครับ พระองค์นั้นค่อยๆพูดเบาๆเหมือนเกรงจะรบกวนสมาธิของหลวงปู่แต่ท่านก็ยังนิ่งเฉยเหมือนเดิม พลันก็ได้กลิ่นสาบอย่างแรง โชยเข้ามาในกลดใช่แน่แล้วมันเป็นกลิ่นสาบเสือที่รุนแรงมากและตามด้วยเงาทะมึนของเสือโคร่งตัวใหญ่ ที่ยืนจังก้าอยู่หน้ากลดของหลวงปู่ ต่อมามันก็เดินวนไปเวียนมาอยู่ภายนอกกลดของหลวงปู่เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงทุกอย่างก็เงียบสงบลง ไม่มีเหตุการณ์ร้ายอันใดเกิดขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นในระหว่างที่หลวงปู่เดินออกมาสำรวจบริเวณรอบนอกกลดก็ได้พบรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ เดินวนไปเวียนมารอบกลดอยู่มากมายหลายรอยเท้า หลวงปู่ครับหลวงปู่ครับเมื่อคืนมีคน โดนเสือกัดตายครับชาวบ้านคนนั้นละล่ำละลักด้วยอาการหวาดกลัว มันแปลงร่างเป็นหญิงสาวมาขอน้ำกินไอ้หนุ่มเจ้าของบ้านไม่ระวังจึงเดินลงมาจากบ้านเอาน้ำไปให้กิน มันขย้ำที่หัว รอยแผลเวอะวะพวกผมไปเจอศพในป่าท้ายหมู่บ้านครับ หลวงปู่จึงบอกว่า เมื่อคืนมันก็มาหาท่านที่กลดเหมือนกันแต่หลวงปู่ไม่ได้เปิดกลดไปหามัน มันก็เข้ามาหาหลวงปู่ไม่ได้ มันสุดท้ายมันก็ได้จากไปก่อนรุ่งสางนี่เอง คืนนี้เห็นทีว่าจะต้องอยู่ต่อเพราะพระอีกรูปหนึ่งเป็นไข้ป่า คงต้องรบกวนชาวบ้านไปหายาให้ทาน เมื่อทุเลาแล้ว ทางหลวงปู่ก็จะจากไปชาวบ้านก็รับปากด้วยความยินดี ในคืนนั้น เจ้าเสือสมิงวายร้ายก็วกกลับมาวนเวียนอยู่ภายในหมู่บ้านอีกรอบหนึ่งโดยคราวนี้มันแปลงร่างเป็นเด็กวัยรุ่น ที่ทำทีว่าจะขอเข้ามา พักอาศัยหลับนอนอยู่ แต่หลวงปู่ศุขท่านได้เตรียมการไว้หมดแล้วโดยท่านได้ทำน้ำมนต์ไว้รอรับ ปลุกเสกควายธนูไว้คอยท่า พร้อมทั้งสั่งชาวบ้านให้เตรียมคบเพลิงไว้เมื่อได้รับสัญญาณ ก็จะต้องจุดคบเพลิงขึ้นพร้อมกันเพื่อจะได้ล้อมจับเสือสมิงตัวนี้ให้ได้ แล้วก็เป็นไปตามคาดเมื่อเจ้าเสือวายร้ายหลุดเข้าไปในวงล้อมคบเพลิงของชาวบ้านหลวงปู่ศุขจึงปล่อยควายธนูออกไปทันใดนั้นก็ปรากฏควายธนู ควายตัวใหญ่สีดำทะมึนวิ่งไล่ขวิดเจ้าเสือสมิงในร่างเด็กวัยรุ่นจนกระเด็นกระดอนไปหลายตลบ และได้กลายร่างเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ส่งเสียงคำรามลั่นเลือดสดๆทะลักจากสีข้างของมัน อันเนื่องจากพิษสงร้ายของ เขาควายนั่นเอง คบเพลิงของชาวบ้านค่อยๆตีวงล้อมเจ้าเสือร้ายไว้ ส่วนควายธนูก็ไล่ขวิดเสือสมิงอย่างมังมัน เจ้าเสือร้ายไม่ยอมแพ้มันทั้งกัดทั้งข่วนโดยกรงเล็บสุดกำลัง ในขณะนั้นเอง หลวงปู่ศุขท่านก็ได้สาดน้ำมนต์ไปที่หลังเจ้าเสือร้าย เจ้าเสือร้ายเมื่อโดนน้ำมนต์ก็หยุดการเคลื่อนไหวพร้อมกับส่งเสียงร้องลั่นโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแล้วร่างของมันก็ล้มลงแน่นิ่ง กลายร่างเป็นซากเสือที่เน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปทั่วบริเวณหลวงปู่ได้บอกให้ชาวบ้านช่วยกันก่อไฟแล้วนำซากศพของมันโยนเข้าไปในกองเพลิง เพื่อจะได้เผาส่งวิญญาณทั้งของมันและของคนตายที่ถูกมันกัดกินแล้วสิงร่างของมันอยู่ จากนั้นหลวงปู่ศุขก็สวดแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้มัน ในคราวเดียว หลังจากนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้าน ก็อยู่กันด้วยความอยู่เย็นเป็นสุขร่มรื่นไม่มีสัตว์ร้ายใดๆเข้ามารบกวนอีกต่อไป โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ หลวงปู่ศุขปราบเสือสมิงก็จบลงเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับท่านผู้ชมที่สละเวลามาชมคลิปของพี่สชอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญกดติดตามด้วยนะครับเพื่อพี่สชจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ